พูดก็พูดเถอะท่านผู้ชม ข้านี้ได้สร้างความแค้นอย่างต่อเนื่อง มากขึ้นทุกวันทุกวัน วันนี้ข้าจอมยุทธไข่ต้ม ต้องขอสะสางความแค้นบ้าง เห็นแล้วนู่นไงคู่กรณีของข้า ข้ามีวันนี้ ข้ามีไอ้นี่ มาด้วยมันเป็นของวิเศษที่คนทั่วไปหาได้ยากนะ นี่นะ ลูกแก้วนะ นี่คือลูกแก้ววิเศษที่ข้ากระดิกนิ้วสั่งได้ เจ้าดูนู่นสิ ข้าจะดีดนิ้วด้วยลูกแก้ววิเศษ เพี้ยไปที่วิน โอ้ ข้าพลาดได้ไงอ่ะ นิดเดียวเอง แม่ นี่ข้า ยังไม่สั่งให้มันหยุด มันเลยไป เดี๋ยวมันก็กลับมา ฮ่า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 
แม่ไม่รู้อะไรปันไหนมา
ไหนไหนแม่ไอ้นี่ไม่รู้ปันลงไปไหนมั้ง อ๋อลูกเครือพี่เด้อ
ตักถุมตาแม่
อีกครั้งไม่ได้สั่งให้มันหยุด ฮันเบอร์พลาด มันเลยไป คอยดูนะ เดี๋ยวมันก็กลับมา บ้าขนาดนั้นเลยท่านจบ โอ้เลือเชื่อพอที่นี่คือผลไม้ตระกูลกระทกรกนามว่าสวรสน้องสาวสวนีบะเหมือนรกช้างพอที่นี่เจ้า กระทกรกหรือสวรสมันก็ตระกูลเดียวกันดูดีๆสิหยดน้ำปรุงทิพย์หน่อยๆมันคงเข้าที่นะครับท่านจอมยุทธ เหลียวกันลมลมลมประสมประสานให้มันเข้ากันนะครับแม่หูย ฮ่ายอ้ำต้องกลมกลมแน่นอนเปรี้ยวหวานมันเค็ม ชัดเก่งจานพอที่ท่านจอมยุทธแต่ทางไม่เปรี้ยวเลยฮะพูดไม่ทันกัดครับว่าเก็บอาการนิดที่อย่าให้เสียเจอสำนักให้จมเลยท่านว่าพลีว่าพลีเปลี่ยวตาปลิ้นให้แขนไม้ละท่านเร็วข้าก็ยังสามารถดีดนิ้วบังคับนกก็ได้ โอ้เก่งไล่ยางหนีฐานอาหน่อยข้อคาราวะเชียครับเชียครับ โอ้โหมันเป็นไปได้วันนี้ขอตัว